เรียกว่ามาแบบจากที่ไกลๆเลยก็มีนะ
จากร้านแบบไม่เป็นที่รู้จักคนรู้จัก
ไม่ทัน
โอ้คนคิวเป็น
เป็นชั่วโมงเลยบ่นลูกค้าบ่นเลยครับ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยค่ะคนเยอะมากค่ะพี่
สนุกอ่ะ
ตอนก่อนหนูเคยคิดนะว่าคนที่ออกเพจอยุธยาไกด์ทำไมถึงหยุดตอนนั้นเข้าใจเลยเพราะว่าคนนี่มาแบบเยอะมาก เตรียมไม่ทันหรอกค่ะแล้วออเดอร์ก็เยอะจริงๆทุกคนมานี่คือแล้วก็แบบไม่มีใครท้อเลยนะคะคือสั่งปุ๊บรอ2 ชั่วโมงก็รอ ชื่อร้านโรตีบอกต่อ
ธรรมดา
นี่จะใส่ไข่ปะ
มีครับมี
เอาใส่ไข่อันนึงเอ้ยเอาพิเศษใส่ไข่อันนึงแล้วก็
ค่ะ
เป็นไข่จัมโบ้นะแนะนำเป็นไข่จัมโบ้
ใส่ค่ะ
มีพิซซ่ามีพิซซ่าญี่ปุ่นแล้วก็พวกพับชีสตัวใหม่ครับลูกค้าชอบก็คือพิซซ่าเป็นหลักเลยครับเรียกว่ามาแบบจากที่ไกลๆเลยก็มีนะครับ
เอาโรตีใส่ไข่ ค่ะ 10 ปีแล้วค่ะพี่
เข้าปีที่ 10 ตั้งแต่หลังน้ำท่วมอะพี่
เข้าปีที่10 ค่ะ
โรตีพิซซ่าแล้วก็ปูอัด พิซซ่าใส่ปูอัดเบคอนนะ
เริ่มแรกครับพี่ผมชอบกินโรตีแล้วผมก็แบบดูจากหนังสือเป็นโรตีธรรมดานะครับหนังสือรวมอาหารนานาชาติก็แบบลองทำดูเพราะว่าชอบกินขี้เกียจรอ แม่ค้าโรตีตอนเย็นนะครับก็ทำกินกันไปเรื่อยๆครับสนุกอะ ทดลองไปด้วยอะไรเงี้ยสนุก
แล้ววันแรกเป็นไงบ้างจำได้ไหม
จำได้พี่ไม่มีใครซื้ออะพี่ มีน้อยมากเลยมีประมาณลูกค้ามา10กว่าคนแค่นั้นนะครับเพราะเรา เหมือนหน้าใหม่อะครับ สัก20 นาทีนะ ไปหอมไข่นะเดี๋ยวลูกค้าสักพักนึงนะครับ ประมาณเยอะเหมือนกันครับ ค่อยๆปรับสูตรไปเรื่อยๆครับจากวันแรกมีโรตีธรรมดากับโรตีใส่ไข่2อย่างแค่นี้มันก็หลักๆก็มี3 4 4อันนะครับพี่คล้ายๆกันนะรวมแล้วประมาณ7อ่ะพี่พวกตระกูลพับที่ใส่ชีสนะครับ50 บาทเป็นพับชีสเนี่ยพวกนี้50 บาทก็จะมีพิซซ่าก็จะมีเริ่มต้นที่30กับ40เนาะเพิ่มเครื่องเอา นะครับแล้วก็จะมีกล้วยไข่30 บาท ธรรมดา8 บาทใส่ไข่15 บาทครับผมแล้วไข่จัมโบ้30 บาทอันนี้พิซซ่าญี่ปุ่นครับพี่ ก็จะใส่พวกกะหล่ำปีแล้วก็ ปูอัดแล้วก็หมึกหลอดครับพี่แล้วก็โรยหน้าด้วยซอส สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็โรยสาหร่ายโรตีพับชีสครับอันนี้จะเป็นเบคอนปูอัดชีสจะทำให้รูปแบบต่างกันนะถ้ามีชีสก็จะเป็นรูปแบบของพับครับผม
แต่งหน้าเป็น
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยเบอร์เบอรี่ชีสครับผม
อันนี้กล้วยบลูเบอร์รี่
โรตีพับชีสไส้กล้วยบลูเบอรี่ชีสครับผม
จากร้านแบบไม่เป็นที่รู้จักเลยพอพี่มาถ่ายนี่ก็คือคนรู้จัก เยอะเลยค่ะขนาดช่วงโควิดก็ยังยอดดีอยู่เลย โอ้คนคิวเป็น
เป็นชั่วโมงเลยบ่นลูกค้าบ่นเลยครับ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยค่ะช่วงนั้นน่ะ
รอกันเหรอ
ค่ะ
ครับผม
เตรียมของกันแบบ
คือ ทุกคนแบบ
ทั้งวัน
เหมือนแบบเขาอยากลองครับเขาก็สั่งอย่างละอันละอันอย่างละหน้าละหน้าที่แบบที่อยู่ดูในเพจไปเขาก็อยากกินเอาตามนั้นอ่ะเอาทุกหน้าเลย
คนเยอะมากค่ะพี่ ตอนก่อนหนูเคยคิดนะว่าคนที่ออกเพจอยุธยาไกด์ทำไมถึงหยุด ตอนนั้นเข้าใจเลยเพราะว่าคนนี่มาแบบเยอะมาก
เข้าใจป่ะ เข้าใจ
เตรียมไม่ทันหรอกค่ะ แล้วออเดอร์ก็เยอะจริงๆ
เออจริง
ทุกคนมานี่คือแล้วก็แบบไม่มีใครท้อเลยนะคะ คือสั่งปุ๊บรอ2 ชั่วโมงก็รอ เลยแบบ
คนอิสลามทานได้ครับ
เป็นไก่ทั้งร้านเลย
อ๋อได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากไก่ครับ พวกผลิตภัณฑ์จากไก่นี่ก็ซื้อจากร้านมุสลิมที่อยู่เจ้าผมนี่แหละครับ
นะคะ
จากคุณ064ครับ
064-2255 163 ค่ะ
หมายความว่าโทรมาสั่งก่อนล่วงหน้า
โทรสั่งล่วงหน้าได้ครับ
ได้ค่ะโทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ ขายจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม แยกวัดเสนาทค่ะ ทางด้านกาแฟสดกบกับข้างชาบูนางในค่ะ ชื่อร้านโรตีบอกต่อค่ะ